ทางด้านของประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดระยองนะครับวอนเร่งตั้งรัฐบาลชุดใหม่โดยเร็วนะครับเพื่อสร้างความ มั่นอกมั่นใจให้กับผู้ประกอบการและก็นักลงทุน นางอนุชิดาชินศิรประภาประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดระยองและก็เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรม เล่าให้ฟังถึงกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นตำแหน่งซึ่งกระทบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศบอกว่าต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจกับการเมืองและสังคมมันเกี่ยวพันกันในฐานะที่เป็นนักธุรกิจ ตนเองครับก็มองว่าการเมืองเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการ ลงทุนรวมถึงภาพเศรษฐกิจทั้งหมดซึ่งจากสถานการณ์ทางการเมืองครั้งนี้เนี่ยทำให้ผู้ประกอบการต้องมีความ ระมัดระวังมากขึ้นครับแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องเศรษฐกิจฐานรากอย่างมากนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในมุมของตนเองคิดว่าทุกอย่างต้องมีทางออกแล้วก็เชื่อว่าการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นซึ่งในส่วนของจังหวัดระยองก็ยังถือว่าเป็นจังหวัดที่โชคดีที่ได้รับอานิสงส์จากภาคอุตสาหกรรมยังมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะนำพาเศรษฐกิจอื่นๆเติบโตตามไปด้วยแล้วก็ความมั่นคงอยู่ได้ในหลายๆธุรกิจซึ่งเชื่อมั่นเศรษฐกิจจะกลับมาดีได้เหมือนเดิมครับ แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะขอให้มีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาโดยเร็วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศซึ่งมันก็จะมีผลอย่างยิ่งนะครับต่อผู้ประกอบการและนักลงทุนนะครับไปฟังเสียงคุณอนุชิดาครับประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดระยอง
เราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจกับการเมืองสังคมอ่ะมันเกี่ยวพันกันนะคะ ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยเราก็มองว่าการเมืองมันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในเรื่องของการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจ ความระมัดระวังของผู้ประกอบการก็ต้องมากขึ้นนะคะ ห่วงใยในเรื่องของ เศรษฐกิจฐานรากของเราเหมือนกันนะคะเรียนคิดว่า ทุกอย่างต้องมีทางออกนะคะถ้าสมมติว่ามีการตั้ง คณะรัฐมนตรีกันใหม่แล้วเนี่ยทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นแต่จังหวัดระยองของเราก็ยังถือว่าเป็นจังหวัดที่โชคดีนะคะ เรามีในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นรายได้หลักก็จะสามารถที่จะนำพาในเรื่องของเศรษฐกิจอื่นๆให้เติบโตตามแล้วก็ยังคงมั่นคงอยู่ได้ ในในในหลายๆธุรกิจนะคะฉันเชื่อมั่นว่าจะกลับมาดีได้เหมือนเดิมค่ะ